ยินดีต้อนรับกลับสู่ เอ เค Car Garage แหล่งข้อมูลที่ให้การวิเคราะห์รถรุ่นใหม่ รีวิวเชิงลึกและรายละเอียดของยานยนต์อนาคตที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนมาตรฐานของตลาด วันนี้เราจะพูดถึง สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux TRAVO-E รถกระบะรุ่นใหม่ที่ไม่เพียงแต่ยกระดับความทันสมัยของรถกระบะเท่านั้น แต่ยังผสานพลังงานไฮบริดและไฟฟ้าเข้าไว้ด้วยกันเพื่อนำเสนอสมรรถนะที่ทรงพลัง ควบคู่กับความประหยัดและความอเนกประสงค์ Toyota Hilux เป็นที่รู้จักมายาวนานเรื่องความทนทาน ความสามารถในการลุยทางโหด และความเชื่อถือได้ในระยะยาว และในรุ่น TRAVO-E นี้ Toyota ได้นำ ดี เอ็น เอ อันแข็งแกร่งของ Hilux มาพัฒนาเป็นเวอร์ชันที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีใหม่ความสะดวกสบายที่ดีขึ้น และประสิทธิภาพการใช้พลังงานที่เหนือกว่าดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux TRAVO-E เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่ให้ความรู้สึกดุดัน ทันสมัยและลู่ลมลงตัวช่วงหน้ารถมาพร้อมกระจังแบบกว้าง ไฟหน้าเลด ดี อาร์ แอล ดีไซน์คมชัด และกันชนทรงแข็งแรงช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูบึกบึนขึ้น เส้นสายตัวรถที่คมชัดและโป่งซุ้มล้อที่ใหญ่ให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกเวลา ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ light bar ที่เชื่อมยาวทั้งฝาท้ายให้ความพรีเมียมเหมือนรถกระบะไลฟ์สไตล์ยุคใหม่โตโยต้าต้องการสื่อชัดเจนว่า TRAVO-E ไม่ใช่แค่รถใช้งานทั่วไปแต่เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งาน การเดินทางและภาพลักษณ์ของผู้ขับขี่ระบบขับเคลื่อนของ TRAVO-E ถือเป็นจุดเด่นสำคัญเพราะใช้โครงสร้างแบบไฮบริดผสมผสานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงและเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซล เพื่อให้ได้ทั้งพละกำลังและความประหยัด มอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานดีเป็นพิเศษในความเร็วต่ำหรือเวลาขับในเมืองทำให้ใช้พลังงานน้อยลงในขณะที่เครื่องยนต์สันดาปจะเข้ามาช่วยเมื่อต้องการแรงดึง แรงบิดสูงหรือเวลาลุยทางหนักเช่นลากพ่วงหรือวิ่งขึ้นเขาการออกแบบ เช่นนี้ทำให้ Hilux TRAVO-E มีทั้งอัตราเร่งที่ดีแรงบิดที่จัดจ้าน และยังช่วยลดมลพิษได้อีกด้วยแพลตฟอร์มตัวถังและระบบกันสะเทือนเป็นอีกส่วนที่ถูกปรับปรุงใหม่โตโยต้าเสริมความแข็งแรงให้แชสซีเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนัก และพัฒนาโช้คกับช่วงล่างให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นช่วยให้รถมีสมดุลที่ดีขึ้นทั้งบนถนนเรียบและทางวิบาก TRAVO-E ยังมาพร้อมระยะใต้ท้องรถที่สูงขึ้น ระบบขับเคลื่อนหลายโหมด และระบบควบคุมการทรงตัวที่ฉลาดขึ้น จึงทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับทุกสภาพถนนตั้งแต่ลูกรัง หินโขดจนถึงโคลนลึกภายในห้องโดยสารมีความพรีเมียมยิ่งขึ้นเหมือนรถ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะวัสดุภายในคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มและเบาะหนังออกแบบให้รองรับสรีระ ทำให้ขับนานๆได้แบบไม่ล้าแผงกลางติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาดใหญ่ รองรับฟีเจอร์การเชื่อมต่อรุ่นล่าสุด มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบก็ช่วยให้ข้อมูลสำคัญของรถดูทันสมัยและอ่านง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ใช้งานสะดวกขึ้น และหลังคากระจกพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งสบายมากขึ้น ด้านความปลอดภัย TRAVO-E มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ เช่นระบบเตือนการชนระบบช่วยประคองรถในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ระบบอ่านป้ายจราจรรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบรถช่วยให้การขับในเมืองหรือพื้นที่แคบ แคบง่าย และปลอดภัยกว่าเดิมกระบะท้ายถูกออกแบบให้ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นและใช้งานง่ายขึ้นพร้อมจุดยึดสัมภาระไฟส่องสว่างและช่องต่อไฟฟ้าทำให้เหมาะทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ แคมปิ้งหรือการขนของหนักความสามารถในการลากจูงก็ดีขึ้นเพราะแรงบิดจากระบบไฮบริดช่วยเสริมกำลังได้เต็มที่เมื่อพูดถึงประสบการณ์ขับขี่ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux TRAVO-E ให้การขับที่นุ่มเงียบและควบคุมง่ายในเมืองในขณะที่ยังคงพละกำลังและความมั่นใจเมื่อออกนอกถนน การทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ถูกจูนให้ต่อเนื่อง ทำให้การเร่งไม่สะดุดและเสียงเครื่องยนต์ลดลงอย่างมาก ช่วงล่างใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและให้ความมั่นคงบนพื้นผิวขรุขระได้ดีขึ้นโดยสรุป สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux TRAVO-E เป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งพลัง เทคโนโลยีความทนทานความประหยัดและความพรีเมียมโตโยต้าได้นำชื่อเสียงของ Hilux มาต่อยอดสู่ยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม และรถรุ่นนี้จะกลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน หากคุณชอบรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ เอ เค Car Garage จะนำข้อมูลรถใหม่และอัปเดตวงการยานยนต์มาให้คุณเสมอ